พี่บอสกูท้ออ่ะชอบเขาแต่เขาไม่ชอบไม่เป็นไรนะเซเบอร์หล่อๆอย่างมึงหาได้อยู่แล้วเว้ยออกกำลังกายนะเซเบอร์เอาซิกแพคก่อนพี่กูไม่ใช่ผู้ชาย เซเบอร์ เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูบอกให้มึงออกกำลังกาย ดูแลตัว
ไม่ผู้หญิงก็ออกกำลังกายได้
ไม่เป็นไร ได้ผู้หญิงออกกำลังกายได้เออดูแลตัวเองไงผู้หญิงแบบแบบเพียวผอมเพียวเพียวพังแบบพี่เกอร์เพียวพังเลยถึงเจตนากูจะบอกให้มึงวิดพื้นก็เถอะพี่บอสถูหลังให้ฉันหน่อยไอ้บุ๊กนั่งเลยไอ้บุ๊ก ไม่ค่อยอาบน้ำนะเนี่ยไอ้บุ๊ก ไอสัตว์เล่นเกมก่อนมีแต่คนอยากได้ดีดแบบพี่สนองคนดูป่ะเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเกมเริ่มแล้วแป๊บนึงนะเกมเริ่มแล้วอะดิส ไม่รู้จริงๆสร้างดิสเลยแฟนคลับเรียกร้องแล้วต้องทำละไหมโอ้ดิสดิสอะไรดิส ดิสไม่รู้จักไม่รู้จักแต่ดิสคอร์ด ไอ้กูต้องสร้างจริงเลยได้เว้ยโอ้เราจะสร้างดิสกันตอนกูขึ้น Radiant นะไอ้สัตว์ว้างั้นเอางี้ไหมถ้าเกิดกูทอยมือ
เอาคนดูมาเอง
ถ้าเกิดออกขาวสร้างดิสออกดำไม่สร้างใช่ปะ มีฟันยังไงครับดูจากแชทก็รู้แล้วว่าคอมมูนน่าจะอยู่ขนาดน่าอยู่ขนาดไหนโอ้คุณนายเอ้ยคุณนายเอางี้ถ้าเกิดพวกมึงสามารถเขียนได้ไหมถ้าเกิดสามารถพิมพ์หนึ่งโดยไม่มีสองได้เนี่ยกูจะสร้างดิสให้มึงเว้ยโอเคปะใครสักคนหนึ่งที่พิมพ์สองก็คือดิสหายไปเพราะฉะนั้นใครพิมพ์สองถ้าเกิดมีสองคนเดียวกูไม่สร้างนะเห็นปะ
ใช่
เฮ้ยมีคนพิมพ์สอง